การแสดงร่ายรำไหว้ครูมวยไทยในการเต้น cover เพลงสัญญาเดือน 6
ครับ มือพนมก้มกราบน้อมรำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอน เทพพนมพรหมสีหน้าอรชร ไหว้ขอพรศิษย์มีครูค่อยสู้กันเอากราบสี่ครั้งแล้วต่อไปเป็นกอบพระแม่ธรณีนะกอบพระแม่ธรณีนะครับใส่อกแล้วก็ถวายบังคมโยกนะครับโยกเข้ามาแล้วก็ถวายบังคมสามครั้งด้านหน้าใส่อกถวายบังคมนะแล้วก็ต่อด้วยท่าสาวสอดสร้อยมาลานะถ้าชอบใจขอเสียงปรบมือหน่อยครับสอดสร้อยมาลาต่อด้วยสาวน้อยปะแป้งนะครับนี่เป็นท่าไล่ลำไหว้ครูมวยไทยนะครับ เป็นสาวน้อยปะแป้งนะครับ เอาน้ำมาพรมแป้งแล้วก็ปลบพรมมือแล้วก็เอาแป้งมาทาหน้า
เออ
สามครั้งสวยไม่สวยถ้าไม่สวยหยิบหวีมาหวีผมให้สวยๆ
ยุขึ้นด้วยนะ
ถ้าสวยแล้วพยักหน้าทันที
เออสวยแล้วสวยแล้วจ้า
ต่อด้วยพระแม่ธรณีบิดมวยผมครับโยกสวยๆ
เออ เออ
สามครั้งแล้วก็ต่อด้วยหงเหินหรือท่ารำหงเหินครับโยกด้วยนี่ท่าหงเหินนะครับ แล้วก็ต่อด้วยพระรามแผงสอนยืนขึ้น ยิงธนู
อ่ะระวังโอ้โหหลบด้วยเด้อ
ปึ้ง โดนไหมครับโดนไหม
ไม่ถูกเนาะโดนเฮ้ย
โดนโอเค
ทีเดียวโดนเลยเหรอ
โดนเลยครับทีเดียว